ยกแรกเพชรมันให้เขาให้รอก่อนใจตื้นจังหน่อยสักก่อน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ
เอาสด
มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องสาธิตลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรพี่น้อง มื้อนี้มาอยู่ทางบ้านนั่น ทางโคกสีพี่น้อง
หมอลำ มันมารอดอกแม่จะคม
มาเยี่ยมแฟนคลับสาธิตพี่น้อง เพิ่นอยู่น้ำไห้น้ำหน้าบรรยากาศท้องไห้ท้องหน้าพี่น้อง
บอกใจจะของไปจังสั้นละ
เสียงเพลง เด้อพี่น้องเด้อ ไก่พี่น้องเพิ่นเลี้ยงไก่อยู่ไห้อยู่หน้าแฟนคลับสาธิต มาเยี่ยมเพิ่นพี่น้องมาทางบ้านโคกสี อำเภออัน เจริญศิลป์บ่หรืออำเภออัน สว่าง
เอาจะโต ชีวิตโตเข้าวัดเข้าวา
นี่ไหม ใบกระท่อมเทพเด้อยำเลยยำเลยโอ้ยจ้า ใบกระท่อมเทพ บ่แม่นจังได๋เอามาจากบักสายใบด้วย ใบหนึง
ต่อบ่เสียงบ่ข่าว ผู้ให้คือผี บ่มีผู้แส
สาธิตอ่านกินไก่เพิ่นพี่น้องเบิ่งสาธิต
รอตำเต่า
อ่านกินไก่เพิ่นเพิ่นสิยิงไก่ ไก่เพิ่นหลายๆพี่น้องเพิ่น
เอาไปแม่ขันบ่ท่านเขาขอเสียงหน่อย
ไก่เพิ่นว่ามันไก่ตีบ่ล่ะ
เป็นแต่ได้รับจาก2-3
ฮะ
ปีบ่แม่
ว่ามันไก่ตีบ่
2-3 ปีขอเสียงมึงดู
ฮะ
แต่ได้รับอยู่พะนะวะ
ไก่แล้วเนาะไก่ตีเด้นี่ พี่น้องคอกงัวเพิ่น เพิ่นเลี้ยงไก่น้ำทงให้ทงหน้าพี่น้อง
คิดจะอายเจ้า
สาธิตอ่านกินไก่เพิ่นแล้วพี่น้อง ย่างเลาะหาหยังล่ะสา สา หาไก่โอ้ยสาธิต เลาะหาไก่พี่น้อง อย่าไปมันสิแคะมันสิเรียกเขาป้า ไก่หลายพี่น้องเพิ่นเลี้ยงไก่น้ำทงไห้ทงหน้านี่เพิ่นเลี้ยงไก่อยู่ บรรยากาศท้องไห้ท้องหน้าพี่น้อง มื้อนี้ สาธิตมาเล่นน้ำแฟนครับพี่น้องว่าจะมากินต้มไก่ตีแฟนครับว่าซั่น เพิ่นก็ยังไล่อยู่ มากับทีมงานสีทัศน์วิถีแล้วก็ สาธิตไต่สูงพี่น้อง มานำกัน พี่น้องมานั่งกินบรรยากาศข้างสาพี่ เนาะสาเนาะสีเนาะ สีโบกเราไปล่ะ แก้แม่ ไม่ไว้เพิ่นจัดมาให้พี่น้องนี่เพิ่นจัดมาให้ขวดใหญ่เลยมื้อนี้ สีทัศน์กับสาธิตนี่สิตายมื้อนี้ละนี่ขวดบักใหญ่เลยนี่พี่น้อง เป็ดก็มีนี่นี่อยากกินลาบเป็ดก็ได้กิน นี่พี่น้องไก่เพิ่น เลี้ยงกาเลี้ยงกาว่าซั่นเลี้ยงไก่อยู่ไร่อยู่นาพี่น้อง อยากกินก็ต้มกินโลดนี่ อยู่นำไฮ่นำนาพี่น้อง เลี้ยงไก่ สาธิตถือค้อนอยู่พุ้น ไปทะเมาะไก่เพิ่นเด้อหั่นน่ะ สาธิต อยู่แบบลูกทุ่งพี่น้อง ลูกทุ่ง แฟนคลับสาธิต จะถือค้อนแล้วหัวหน้า ถือค้อนให้หยังนี่ มันตื่นค้อนน่ะนะ ฆ่าไก่ โอ้ย ไปฆ่าไก่เพิ่นจั่งใดบัดนี้ โอ้ย บ่ได้กินดอกพี่น้อง มันถือค้อนแล่นนำก้น บ่ อย่าไปไล่นำก้นมัน นี่พี่น้อง ไก่ตีบ่ ไก่เพิ่นนี่
เอาให้ตีกันที่เช้า
บ่ มันเป็นไก่ธรรมดาเฮาว่าแม่นบ่
ไก่ธรรมดานี่ล่ะ
บ่แม่นพันธุ์ตีพันธุ์ฆ่าดอกเนาะ เลี้ยงพอได้กินนั่น
หลายหลายแนวมัน
ไก่
เวลาคั่วมันน่ะนะ
โอ้ ยามเฮาไปขายไสบัดนี้
นี่แล้วตลาดนั่น
โอ้ ต้องคั่วไปบ่
บ้านหนองเย็นหนองไผ่บ่อึดหม่องขายดอก
โอ้ ต้องคั่วไปเนาะ
บ่ บ่นี่เขาเจ้าซื้อไปเป็นตัวเป็น
ตัวเป็นๆ แล้วบ่ได้บ่ สั่งตัวเป็นๆ โลดนี่
สั่งตัวเป็นๆ เลย เขาก็ว่า โอ้ย เป็นห้างสั่งเนาะ ห้างไก่
ตา คือจึ้งแท้เดี๋ยวนี้ อยากแฮงแท้บ่ อยากไก่นั่น โอ้ย โพดแล้วบักสาเลยพี่น้องเอ้ย อ่านกินไก่เพิ่นนี่ เป็นห่าบ่เดี๋ยว อย่าเข้าไป อย่าเข้าไป ไก่สิตื่น อย่าไป อย่าไป เพิ่นกำลังจึ้งอยู่ อย่าไป อย่าไป ซ้ำไปไล่มันนั่นแหล้วเนาะ โอ้ย อย่าไป มันสิตื่น อย่าเข้าไป ย่างบ่ทันไก่อยู่ คือ
บ่ได้ก็เอาตัวใหม่
ตอนนั้นละ เพิ่นไปหาซะก่อน นี่พี่น้อง สาธิตจอบกินไก่เพิ่นอยู่พุ้น แล้วจะมาลุ้นมันนำกันนะพี่น้องเด้อว่าสิได้กินบ่